รถไฟช่วยกันรถไฟ
แล้วมันเอาไปไหนอ่ะ
มาลี่
อีมาอีมาลี่เอาหมิวไปแล้ว
รถไฟรถไฟรถไฟ
กดเลย
แล้วก็จะหนีไปไหนอ่ะก็กดแล้วอ่ะ
เนี่ยหาที่แอบเลย
ฮัลโหลมึงถือฟิวอีกมึงถือฟิวอีก
มานี่มานี่มานี่
มึงถือฟิวอีกถือฟิวอีกไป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 รอใส่ฟิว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 ใส่ฟิวใส่ฟิวดิใส่ฟิวดิ ใส่ฟิวดิ
ใส่ฟิวกดน้องหากด
กดกด
ต่อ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 เดี๋ยวใส่ฟิว
พี่มีพี่มีพี่มี
ใส่ฟิวให้ใส่ฟิวให้ใส่ฟิวให้
ไปไปไป
ต่อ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 
ต่อเลยต่อเลย
หนูหมดหนู
ช่วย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 กันยูบีนะยูบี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 ดิ
เดี๋ยวดิเราจับกลุ่มดิอยู่ไหนอะจับกลุ่มดิ
ยูบีดิ
จับกลุ่มก่อนดิ นี่ไงยูวียูวีแม่งเลย
ก่อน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 ยูบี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 
ปิดไฟ
โอเคใส่ฟิวเลยใส่ฟิวเลย